มาเลยต่อยฟรีครับผมเรียกเข้ามาครับ เรียกเข้ามาครับ
ต่อยฟรีจริงเหรอวะ ร้านอะไรมันกล้าโฆษณาแบบนี้วะ
ฟรีไม่ฟรีอะ ลูกพี่ดูหน้าพ่อค้าดิ
<laughs> แสดงว่าไม่อร่อยจริง ยอมโดนต่อยฟรีเพราะเอาตังค์อย่างเดียว สุดยอดกูชอบไอเดียนี้ว่ะ ไปเว้ยพบสงเคราะห์พ่อค้าใจถึงนี่หน่อยดิ
เอ้ย ลูกพี่ แต่ผมว่า อย่าเลยดีกว่าสารส่งเขาว่ะ
สงสาร เฮ้ย โอกาสดีๆแบบนี้มันไม่ได้มาบ่อยๆนะเว้ย ช่วงนี้กูยิ่งคันไม้คันมือ ทะเลาะกับเมีย ขอสักป้าบสองป้าบเถอะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ร้านเอมัดหนัก อร่อยจนโลกต้องลืม <laughs> แต่ถ้าไม่อร่อย เน่ ต่อยผมฟรีได้เลยครับแต่ขอเตือนไว้ก่อนนะครับผมเนี่ยเคยเป็นนักมวยมือสมัครเล่นระวังโดนผมสวนสวนกลับนะครับ
<laughs> จัดไปฉันขอท้า ถ้าไม่อร่อยจริง ต่อยให้หน้าหงายเลย
จัดไปครับแต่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 ถ้าร้านผมอร่อยจริงเนี่ยอย่าลืมรีวิวให้ห้าดาวด้วยนะครับ
<laughs> จัดเสียอย่าให้ไป
จัดไปอย่าให้เสีย
เฮ้ มา หมูปิ้งหมัดหนัก พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ
เชด นี่มันอะไรวะเนี่ย มันกินได้จริงเหรอวะพี่ ไม่มันมันเหมือนใส่ยาพิษเลยเนาะ
<laughs> ก็เพราะแบบนี้แหละ มันเลยโดนต่อยจนหน้ายับอย่างนี้ไง ไม่ต้องกินเข้าไปจริงหรอก เอาแค่คาบเข้าไป แล้วก็คายออกมา
แล้วก็ออกมา
ขอแค่ได้ต่อยหน้ามันสักหมัดพอ
พี่โกรธมากเลยนะเนี่ย
อืม อืม อืมอืม ฮะ อืมอืมอืม อืม อืมโอ้อืม นี่มัน มัน
มันทำไมวะพี่
มันอร่อยมาก
อันนี้นะอร่อยอ่ะ
แต่
เป็นไง หมัดผมหนักไหมครับ
แต่ฉันไม่เชื่อ ฉันว่า ลิ้นฉันอาจจะเพี้ยนอ่ะ
ยังไม่จบแค่นั้นครับเมนูถัดไปไส้กรอกน็อกเอาท์
กิน กิน อืม ร้านนี้สะอาด แมลงสาบอาบน้ำทุกตัว เออ อืม
พี่พี่กล้า ไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อยดิพี่จะฝืนทำไมอ่ะ
กูไม่ได้ฝืน มันอร่อยจริงๆ
เฮ้ย ผมขอลองหน่อยดินะ เฮ้ย อืม อืม โคตรอร่อยอืม อืม อืมอร่อยมากลูกพี่
เฮ้ยมาเอามามากินบ้าง
โอ้โหวันนี้ลูกพี่เหลือให้ผมหน่อย
อืม เอ้ยก่อน
เหลือให้ผมก่อนนะ
อืมอืมอืม
ขอเดี๋ยวขอด้วยนะ
เอ้ยอุ้ยหมดแล้วเนี่ย
อืม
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 อ้ำ ฉันยอมรับว่ะ ร้านนายเจ๋งสุดยอด
เป็นยังไง ห้าดาวไหม
ห้าดาวไปเลยและฉันน่ะ อยากจะมาอุดหนุนร้านนายทุกวันเลย
อืม ว่าแต่ ถ้าอร่อยขนาดเนี้ย ทำไมหน้าเป็นงั้นอ่ะ
ก็ ร้านเจ๊ดาวหน้าปากซอยอะดิ ร้านคู่แข่งพอรู้ว่าผมขายดีแล้วมีกลยุทธ์ที่น่าสนใจแบบเนี้ย มันก็ให้คนของพวกมันมากิน แล้วก็แกล้งบอกว่าไม่อร่อยทั้งๆที่ทุกคนอ่ะกินหมดจานหมดจานเลยนะหมดไปหลายไม้เลยด้วย
อืมอร่อย ไม่เห็นอร่อยเลย
เออ พวกเราจัดการมันเว้ย
ใช่ไม่อร่อยนี่นี่
ไปเว้ยพวกเรา ไปเว้ย
มันก็เลย ต่อยผมซะน่วมแบบเนี้ยแล้วคนที่เขาผ่านไปผ่านมาเนี่ย เขาก็คิดว่าร้านผมไม่อร่อย ก็เลยแห่ไปซื้อร้านเจ๊ดาวกันหมดอ่ะ
อุปปะ อีเจ๊ดาวแหละ นั่นมันลูกหนี้ผมเอง เดี๋ยวผมจัดการให้ คราวเนี้ย มันไม่กล้ามาเหยียบคุณแน่นอน
จริงเหรอครับ
จริงดิ ผมเนี่ย ชอบอาหารและรสชาติของร้านคุณมากเลยนะทำดีมากทำต่อไป มา ถ่ายรีวิวกันหน่อย
ขอบคุณครับ
มาถ่ายรูปรีวิวกัน